สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
เย้ ด่วนขนาดไหนก็ดูเอาชุดนอนก็ยังมา
ใช่
react
ชุดนอนก็ยังมา react แล้วก็ลงคิวไว้ล่วงหน้าเลยทุกคน
เหมือนเหมือนคิดไว้แล้ว เห็นข่าวปุ๊บเอาเลยนะคะทุกคน
ใช่ ใช่นะคะ วันนี้ก็กลับมากับการ reaction ของ SEVENTEEN จากแต่เป็นโซโล่เดี่ยวของพี่จุน
เย้
ถูกต้องนะคะ เห็นเขาบอกว่าเป็นแบบ digital single อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วฉันเห็นคอนเซปต์คือมันมีความน่าสนใจเป็นแบบไซโคไซโคแบบโรคจิตโรคจิตอะไรอย่างเงี้ย
ไว้
จริง
คาดหวังแล้วหนึ่ง ต้องออกตัวไว้ก่อนกันน้องๆแบบว่าเสียใจ
จริง
คือจริงๆอ่ะโซโล่หลายๆคนของ SEVENTEEN อ่ะ เห็นทั้งหมดนะ บางคนอาจจะไม่ทำด้วยไทม์ไลน์นะตอนนั้นมันไม่ได้ แต่ต้องบอกก่อนว่าพี่จุนอ่ะ ว่างพอดีทุกคน เพราะว่าคิวของ
ใช่
week เนี้ยเราอ่ะ ไม่ว่างเจอกันนะคะ ติดงานและเราก็เลยคุยกันว่ามือแต่ว่าอยากทำ SEVENTEEN ให้ทุกคนได้ดู แล้วก็ไปเห็นพอดีว่าพี่จุนวางแผนจะปล่อยนะ ก็เลยได้ทำต้องบอกอย่างนี้ก่อน เพราะเดี๋ยวน้องบางคนจะบอก คนนั้นที่ปล่อยก่อนหน้านี้พี่ยังไม่ได้ทำเลย เราตามไปฟังหมดนะทุกคนแค่แบบบางคลิปมันอาจจะไม่ได้ทำ
อ่า ใช
หวังว่าจะเข้าใจกันนะคะ
่ ทุกคนสังเกตจาก line up ได้ค่ะว่า line up หญิงเรียโล่งแค่ไหน เพราะว่ามันไม่มีเวลา เพราะมันไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาทุกคนไม่มีเวลาจริงๆก็เลยต้องสู้เอาไปก่อน
ใช่ เพราะฉะนั้นอะไรที่เราแบบ พอทำได้แล้วก็จะทำให้นะคะทุกคน
เราก็จะทำเลยด่วน
ใช่ค่ะ
มากันสองคนก็หวังว่าจะเข้าใจกันด้วยนะ
ก็ ใช่ครับกับซิงเกิลที่ชื่อว่า Psycho
วายตื่นเต้น
ใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งจริงๆให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเลยครับว่าฝากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากดูคลิปก่อนใครก็กดไปเลยครับ Playlist Exclusive for Member กดจอยจอยจอยได้เลยจ้า Membership นะจ๊ะ
ได้จ้า
แล้วก็ยังมีปุ่ม Super Thanks นะครับผมฝากกดให้กำลังใจพวกเราได้เลยนะครับผม และที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมตามไปดูเต็มๆได้ใน Facebook นะครับ
Facebook ได้ค่ะ
Membership ที่เก่าที่เดิมจ้า Playlist Exclusive for Member นะครับผมทุกคนพร้อมยัง
พร้อมมากทุกคนเรามี TikTok ด้วยนะ ไปตามฟอลกันได้ WatchWhy Channel ลอง
ใช
search ดูเออ
่ ใช่ค่ะจบไปโอเคทุกคนไปทุกคนก็คือสองคนต้อยอ้อม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยจ้า
เลย เลิศ
จบไปแล้วนะครับทุกคนอย่าลืมตามดูเต็มๆได้ใน
สุด
Facebook นะครับ Membership Playlist Exclusive for Member จ้ามึงกูช็อกมาก
ๆชอบมากทุกคนการไม่รู้อะไรเลยมันดีอย่างนี้นี่เอง ไม่รู้อะไรเลย ฉันไม่รู้แม้กระทั่งชื่อเพลงทุกคน
คือฉันน่ะรู้
อึ้งเลย
รู้ว่าชื่อเพลงก็คือไซโคแล้วก็
เออก็มารู้ตอนที่เต้ยพูดก่อนเริ่มคลิป
เออ
ก็เลยเหมือนแบบจินตนาการได้ประมาณหนึ่งแต่ฉันรู้สึกว่าเขาเบรกเกินกว่าที่คิดไปแบบ
มึงคือเอาเอาตรงแม้คือเนี่ยอาจอาจจะไม่ได้ตามไม่แบบตามห่างๆนกแม้อาจจะไม่ได้รู้อะไรอย่างเงี้ยมากอ่ะแต่ด้วยการที่เราทำทำ
อืมอืมอืม
react SEVENTEEN มาพี่จุนของฉันอ่ะก็คือความไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้อ่ะความน่ารักความสดใส
น่ารักจุ้มจุ้ม
นึกออกว่าคือปกติเราเราเราดูเราดูเพลงอื่นๆหรือว่าดู
จุ้มยิ้มหวาน
ดูแบบ going อะไรเงี้ยก็จะเห็นพี่จุนในอีกในอีกมุมนึงแต่อันเนี้ยเรารู้สึกว่าเขาตีบทแตกมาก
ใช่ จริงไม่แต่ว่าจริงๆอะออกตัวเราอะเคยฟังเพลงที่เป็นเดี่ยวของ SEVENTEEN มาหลายคนเหมือนกันจริงๆชอบมากเลยนะเรารู้สึกว่ามันเป็นสไตล์ที่ไม่เหมือนกันเลยเว้ย
อืม อืมอืม
เพลงน้องแปดก็แบบหนึ่งเพลงพี่จองฮันก็แบบหนึ่งเพลงโฮชิก็แบบหนึ่งเพลงอะไรเงี้ยคือเนี่ยรู้สึกว่าแต่ละคนอะมีมีสไตล์เพลงที่
character นะไม่เออ
ใช่บางเพลงเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเป็นเป็นโซโล่หรือว่าเป็นเพลง cover หรืออะไรนะทุกคนแต่แบบเคยสุ่มๆไปฟังเจอเหมือนกันก็รู้สึกว่ามันแบบแตกต่างกันแตกต่างกันมากอันนี้คือสำหรับเราเรารู้สึกว่า ตอบโจทย์มากกับชื่อเพลงอะ คือแบบ
เนาะ
เออแล้วแบบ เอ็ม วี เล่าเรื่องง่ายมากไม่ต้องเล่าเรื่องอะไรยากแต่คือแบบมีนัยยะไปหมดเลยอะ
ใช่ แล้วคือเราชอบอย่างหนึ่งคือ
อืม
inner ของของพี่จุนน่ะเราเราเรารู้สึกว่า
มึงฉากหัวเราะแล้วกลับมาหน้านิ่งคือดีมาก feel แบบโจ๊กเกอร์มากเลยเนาะ
ขนลุกมาก แล้ว feel โจ๊กเกอร์มากเลย
เออมันไซโคมากมันไซโคมากมันแบบไซโคฉันมาก
แล้วแล้วแล้วฉันรู้สึกว่ามันเป็นไซโคที่ตีความอีกแบบหนึ่งที่มันไม่ซ้ำกับสิ่งที่เราเคยเห็นหรือว่าเคยสัมผัสมากับความเป็นไซโค
ถูก มันไม่ไซโคแบบเรดเวล แล้วก็ <laughs> มันไซโคแบบ ไซโคอีกรูปแบบหนึ่ง
เธอนึกออกไหม
ซึ่งนี่รู้สึกว่าชอบนะ
คือคือแบบว่าเวลาที่เราดูหนังอ่ะมันจะมีฉากที่ฆาตกรถูกมัดถูกมัดอย่างเงี้ยแล้วก็จะหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าแต่อันเนี้ยมันมีกลิ่นอายแต่มันไม่ถึงกับต้องอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืม อืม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 
มันมันมีคือมันเหมือนกับว่ามันเป็นมันเป็นไซโคที่ยังมีกลิ่นอายความไซโคแบบที่เราคุ้นเคยแต่ว่ามันมันถูกเอามาทำใหม่ให้มันดูแบบว่า ดูแปลกไปจากที่เราสัมผัสได้แล้วก็แล้วด้วยการเล่นสีคือถ้าเกิดว่ามองถึงไซโคอ่ะนึกออกไหมเราชอบชุดสีแดงมากเลยมันโดดเด้งแล้วแล้วแล้วมันแล้วมันให้
อืม เออ
feel แบบ
มึงแล้วอยู่บน chandelier ดีมากอะ
ขนลุกอีกแบบหนึ่ง แล้วมันให้ feel ขนลุกอีกแบบหนึ่งไปเลยอ่ะ
จิตจิตเนาะแบบมันแบบ หลอนๆนะ อีซีนบน
เออ
chandelier คือชอบมาก คือเคยเห็นฉาก chandelier แบบเนี้ยในหลายๆ เอ็ม วี แต่ว่าอันเนี้ยฉันก็รู้สึกว่ามันพอเหมาะพอดีมากเลยนะ กับการเอามาใช้ในเพลงนี้
ใช
รู้สึกถึงความหลอนอะไรบางอย่างอะเออ
่
น้องจุนแบบ keep character ได้ดีด้วยในในในแต่ละท่อน คือนี่รู้สึกว่า เอ็ม วี เขาเล่าเป็นแบบสองขั้วเลยอะขาวดำ
ตรงข้ามเออ
เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวไฟ เออ คือ คือมีความแบบปกติไม่ปกติ จิตไม่จิตอะไรอย่างเงี้ย คือรู้สึกว่าเออ เอ็ม วี เก๋มาก แล้วก็แบบ คือเป็นกี่นาทีวะพี่เต้ยแป๊บเดียวอะรู้สึกว่าแบบ
สองประมาณสองนาสองนาทีกว่ากว่า
สั้นมาก คือรู้สึกว่าเพลงสั้นมาก แต่คือแบบดูรอบเดียวคนคนดู get อะไม่ต้องมานั่งแบบ
จริง
เออ ไม่ต้องมาตี อุ้ย stop แป๊บอันนั้นคืออะไรไม่เลย อันนี้คือเล่าแบบ เล่า message แบบเล่าออกมาเลย
นี่แบบ นี่แบบขนาดขนาดขนาดเราซูมด้วยนะเราเรายังเรายังรู้สึกอินแบบอินมากอะนึกออกปะ
เออ ดีดีมากนะเนี่ย
มึงแล้วแล้วซาวซาซาวดีมากดนตรีดีมาก
ชอบ จริง นี่รู้สึกว่าเป็น sound ที่ติดหูอ่ะ
ใช
เออ มัน่มี มัน มัน มันเหมือนพยายามที่จะไซโคอะไรบางอย่างแหละ เนื้อ เนื้อ เนื้อเพลงมันเลยมี มี beat อะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างที่จะแบบ
เขาก็จะเขาเขาใส่พวกเขาใส่พวกเอฟเฟกต์กระจกแตก
มันตึ๊บตึ๊บในหูอยู่เนาะ
sound อะไรเงี้ยเข้าไปในเพลงมั่นมันเลยมันเลยสอดมันเลยมันเลยมันทำให้กลิ่นของความไซโคมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นอ่ะนี่ความนี่ในความในความรู้สึกเนี่ยจริง
ใช เนาะ จริง แล้วก็มีแบบ electronic sound ที่คอยบิวแบบ ไม่ไม่รู้สับแสงทางเทคนิคเหมือนกันทุกคน แต่รู้สึกว่า
ใช่
คือเสียงน้องอะเหมาะด้วย คือท่อนแรกมาฉันว้าวเลยนะ ฉันอ้าปากเลยฉันเพียคือแบบ
ใช่
ท่อนแรกก็คือแบบเพราะเลย รู้สึกว่าแบบ โห อาจจะเพราะว่าไม่ได้มีโอกาสได้แบบ ได้มานั่งแยกเสียงของ SEVENTEEN ฟังทีละคนบ่อยๆอะเพราะว่าปกติคือเราทำแบบเต็มที่ก็สามคน
เออ
unit อะไรอย่างงี้คิดออกไหม
ใช่ใช่
คือพอเออพอพอนี่เป็นครั้งแรกที่เรา react ด้วยกับเขาเรียกว่าอะไร
โซโล่เนาะซิงเกิลเดี่ยวใช่
ซิงเกิลเดี่ยวของ เออ อันนี้อันนี้เป็นโซโล่เลยปะไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร
นั่นเป็นเป็นดิเขาเขาบอกว่าเป็น digital single น่ะ
digital single
ใช่
ใช่เพราะแบบจำได้เลยว่าตอนติ่งตอนติ่งเซฟแรกๆก่อนที่ก่อนที่จะมาติ่งเต็มตัวพี่อ้อมเคยตามน้องแปดเคยตามงานเดี่ยวของน้องแปดตอนนั้นน่ะชอบมากแล้วก็แบบมานั่งดูว่าเออดีเอ๊ะคือใครอ๋ออยู่ SEVENTEEN หรออะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเออจริงๆเด็กเซฟแบบมี character ที่แตกต่างกันดีเนาะแล้วเขาก็มีมีเหมือนแบบหลายๆรสชาติอะสมมติว่าเราเป็นแฟนคลับที่ keep แบบ keep วงอะนี่คือเหมือนมีงานศิลปะแบบจำนวนมากในการเสพพี่ออกปะเพราะว่าตามสไตล์แต่ละคนก็คือไม่เหมือนกัน
เพราะแต่ละคนเขาจะมีสไตล์ที่แตกต่างกัน
เอออย่างเพลงโฮชิล่าสุดอะก็เป็นสไตล์โฮชิอะคิดออกปะเออก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เลยอะคือเรารู้สึกว่าเออเขาก็ค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์ของความเป็นตัวเออยิ่งซีนถอดเสื้อเปิดปรากฏตัวคือกูตกใจเลยแบบ <gasps>
แล้ว เออ เท่มากเท่มากเธอแล้วเหมือนมันเป็นภาษาจีนด้วยป่ะ
เนี่ยชุด เหมือนจะมีภาษาอังกฤษผสมภาษาจีนเดา
ใช่
เดา
คือฉันน่ะฉันมีความ
คือท่อนที่พยายามฟังอะเป็นภาษาอังกฤษเว้ยแล้วฟังไปสักพักหนึ่งฉันรู้สึกว่ามันเป็นภาษาจีนเหมือนกันเออเป็นภาษาจีน
มันเป็นภาษาจีน ใช่นี่เขานี่เขารู้สึกว่ามันมีภาษาจีนภาษาอังกฤษปนๆกันอยู่ในนั้น
อืม
เท่มากเลยเธอและยิ่งฉากแบบ
เท่มากเราคือเออ
มีแดนมีแดนเซอร์ในฉากตอนท้ายที่ฝนตกลงมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วเอฟเฟกต์กระจกแตกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าโอ้กิมมิคเขาเลิศ
โหดีมาก เออคือรู้สึกว่าเขาลงทุนกับ เอ็ม วี อยู่นะ หลายๆฉากคือว้าวมากอีฉากแท่งกล่องกล่องกล่องไอ้นั้นน่ะ เออคือนี่รู้สึกว่าคือฉากมันสวยมากเป็นเป็น
อืม
setting ที่สวยมากเลยอะเออแต่ไม่รู้ว่าเขาใช้วิธีการยังไงในการแบบ เซตสตูหรอหรือแบบ เอออะไรยังไงพอ SEVENTEEN ก็คือ ทำหลายๆอย่างให้เราอึ้งมานักต่อนักแล้วนะคะ
จริง
อย่างที่เพื่อนเคย react อะไรไปแล้วบอกโรงแรมคือโรงแรมจริง
ซุนหงอคงซุนหงอคงอ่ะ
เออฉันจะได้ว่าฉันไม่ได้ดูแล้วแล้วฉันไปดู react เพื่อนบอกว่าเขาต้องใช้ ซี จี แน่ๆมันมีน้องมาคอมเมนต์บอกว่า
อ๋อสถานที่จริงค่ะเจ็ตไฟจริงค่ะเลิศ
ไม่ค่ะพี่เซตโรงแรมค่ะ อึ้งมากฉันรู้สึกว่าจริงๆแล้วในในเนื้อ เอ็ม วี อ่ะมีความเป็นแบบ มีหลายๆฉากที่ดูลงทุนมากอ่ะเออแบบเซตฉากขึ้นมาจริงๆฉากรถฉันชอบมาก
ตอนท้าย
คน drift ก็คือเก่งมากเลยเนาะเออมัน drift แบบ วงสวยมากนะแล้วคือแบบ ฉากน้องที่ยิ้มแล้วก็แบบหน้านิ่งยิ้มแล้วก็หน้านิ่งแต่สลับกันนะคือหล่อนแบบ
จริง
เออเป็นซีนที่แบบไซโคจริงอ่ะนี่รู้สึก
transition ก็ดีที่แบบว่า transition ในการเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอู้แบบว้าวว้าวว้าว
ใช่ เนาะ เออชอบมากแล้วคืออันนี้ไม่รู้พูดได้หรือเปล่าแต่เรารู้สึกว่าน้องจุนมีความเป็นสไตล์คนจีนที่ ที่มันหล่อในแบบของคนจีนอะมึงคิดออกปะหน้าเขาจะแบบ
นึกออก
เออไม่ไม่ได้พูดถึงในแง่ที่ไม่ดีอันนี้ออกตัวก่อนนะแต่หมายถึงว่า ฉันจะแพ้ไทยคนจีนหน้าประมาณนี้ แล้วฉันจะพูดกับน้องฉันตลอดว่าแบบ
อาจจะมีความ
มึงคนจีนล้อหล่อเนาะเหมือนแบบอีป๋อเซียวจ้าที่ฉันตามอะไรอย่างเงี้ยคือหน้าเขาจะแบบ มันหล่อบอกไม่ถูกอ่ะมันมีความแบบ เออเหมือนน้องอินจุนอ่ะอ่ะเขาน่ารักแต่เขาจะมีมุมที่เขาหล่อเหมือนจุนเห็นปะพอเขาน่ารักเขาน่ารักแต่พอเขาหล่อคือแบบมึงตายกันหมด
หล่อตามชาติพันธุ์
คนจีนมีไทยหน้าบางอย่างที่แบบ หน้าเขามันคมชัดอะมึงแล้วมันแบบ เนี้ย
เออนึกออก
เออซึ่งชอบนะไม่ได้เป็น อะไรที่แบบไม่ดีนะทุกคนคือแบบเออฉันรู้สึกว่าฉันชอบมากเลยแล้วแบบซีนที่มันโฟกัสหน้าน้องอะแล้วแบบมันมันเป็น
ใช่เออ
เอ็ม วี ที่ค่อนข้างเล่นกับสีหน้าเยอะเนาะ
สีหน้าใช
เลยรู้เลย่เออเลยรู้สึกว่าแบบพอซีนโฟกัสแบบเขาเรียกว่าอะไรใกล้ๆอะมัน close up ใกล้ๆมันแบบเชี่ยหล่อมาก น้องจูนดีมากเธอดีจริงๆ
ดี
เออ
สมแหละ
ยังติดตามผลงานของ SEVENTEEN อยู่เสมอนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้
ใช่ค่ะ
มากๆกับทุกผลงานอนาคตหวังว่าจะได้กลับมาไทยเร็วๆสัญญาด้วยใจจริง
ถูกต้อง ว่ารอบนี้จะไม่พลาดรอบนี้เราจะไม่พลาด
ฉันจะไม่พลาด อีกต่อไป ทุกคนรอบที่แล้วก็คือแบบยังเสียใจไม่หายจนถึงวันนี้ <laughs> ที่แบบไม่ว่างไปอ่ะ <laughs> อยากดู
จริง
อยากดูมากนะคะไว้แบบทุกอย่างมาลงตัวเนาะก็ขอให้แบบเออเห็นน้องจัดที่เกาหลีก็คือคิวแบบแตกแตนลอตโต้ที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรก็คือแบบ
มีโอกาส ถูกต้อง
ทุกคนทุกทุกแบบทุกอย่างก็คือแบบกระแสแบบบอกว่าแบบกดยากมากกดยากมากแบบสิบแบบ เพราะว่าแบบปริมาณคนต้องการมันเยอะมากทุกคนแล้วคือมันแย่งกดกันไม่ทันอะขนาดน้องจากฮอแบบเออ
จริง
ใครที่ทันได้ไปดูอะไรก็ยินดีด้วยมากๆนะคะเราก็ยังรอว่าน้องจะวนกลับมาจากที่ไทย ใครรู้ข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยก็บอกได้นะเราแบบ
ใช่ กระซิบบอกได้
กระซิบบอกได้ฉันจะได้เตรียมตัวเตรียมใจล็อกคิวล็อกงานเอ่ยใด
ใช
ไว้เลยเพราะฉันอยากเจอทุกคน
่
มากนะคะก็หวังว่าแฟนๆ
ค่ะ
SEVENTEEN จะยังแบบเนาะกะละทุกคนจะยังติดตามคอนเทนต์ของเราอยู่นะแม้จะมีบางสัปดาห์จะห่างหายไปบ้างนะทุกคน
ใช่ครับผม ก็อย่าว่ากัน
แล้วก็แบบเอใช่คอนเทนต์ทุกคนขอมาเห็นหมดนะพวกแบบ ขอ going อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีคนนะทุกคนดูดิแล้วแบบถ้า going อันนี้กันพูดกันตรงๆว่าคอนเทนต์ที่ต้องอ่านซับไปด้วยอ่ะไม่สะดวกทำซูมอืมมันมันขาดอรรถรสด้วยค่ะแล้วก็ หลายๆอย่างอ่ะคือสายตาก็จะอยู่เงี้ย
เพราะต้องอ่านซับใช
<laughs> ทุกคนคิดออก คือ่คิดออกไหมเพราะฉะนั้นคือเรารู้สึกว่าเออมันมันไม่ได้ส่งผลดีกับกับคุณภาพของคลิปแล้วก็สิ่งที่ทุกคนรอคอยก็เลยคิดว่าเอออดทนกันหน่อยนะ
ใช่จ้า
เดี๋ยวมันจะมาเมื่อคิวมันลงตัวไงล่ะ
ถูกต้องจ้า
ไม่เคยลืมมีหลายๆอี
ถูกต้องจ้า
พีที่ฉัน ตั้งตารอและจะทำแน่นอนนะ
ตำนาน
ตำนานเอ่ยใดอื่นใดใดๆบางอันมีปัญหาลิขสิทธิ์อะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะว่าจะต้องไปลงอะไรยังไงไม่รู้อ่ะเดี๋ยวขอไปพยายามกายกรรมยังยังก่อนทุกคนว่า
ใช่ครับผม
จะสามารถ ยังไงบ้างนะคะ
ใช่ครับผม
เจอกันใหม่นะคะทุกคน
สวัสดีครับบ๊ายบาย